มาต่อกันใน อี พี สอง ครับทุกคนนี่ครับ มาถึงจุดที่ อ่ามีปูนอยู่ครับนี่ครับเราจะแบบปูนกันขึ้นไปครับวันนี้อ่ะเฮตือดอลลี่น้องก็กันหน่อย จอทูแต่ว่าคันนี้ตัดนี่ดูก็วิทยพูตเมเลยท่อละสุบหนูโคหล่อหน่อย แวก็สะเท่าไข่หล่อน้องก็กันแดงก้อย ปานยอเฮปาเราเวตาปูนี่ครับ เราจะเริ่มมีการแบกขึ้นไปครับพี่ทองก็ใส่ปูนอย่างนี้เข้าไปนะครับสองถุง ถุงหนึ่งสิบกว่าโลครับทุกคนก็กันเนาะปูนเขาขีเต้เนาะเต้กิโลชีเบล เนี่ยก็เลยสะท่อแกลเลยท่อลี่นี่เริ่มต้องขึ้นนะฮะทำเดินครับต้องเดินขึ้นอย่างเดียวนะครับลบขึ้นไม่ถึง ระยะทางจากเนี้ย เราเราถึงจุดหมายอีกประมาณสามกิโลกว่านะทุกคน แต่เพิ่งจะเริ่มต้นนี่สีหน้าพี่ท้องเปลี่ยนแล้วครับดูครับเป่าปากแล้วทุกคน ยอมรับว่าหนักจริงนะครับผม แบกๆอยู่ราวๆสามสิบโลครับทุกคน นี่ครับทางมาช้างขนาดนี้เลย ก็กันเดี๋ยวท่อซูมหนูโคกเลยตาลูโคลีถอมาท่อถอมาท่อมดสาเหตุก็กันเดี๋ยวเห็นนี้เราหน่อยตาบูเกจานาก็กันเดี๋ยวนี่ตาบูเยนี่กินี่บาเจนี่ตากิชูเย นี่ครับทุกคน ได้บุญอ่าได้แรงศรัทธานะทุกคนแต่สำหรับพี่ทองนะได้ความท้าทายกับตัวเองแล้วก็คิดว่าอาจได้พละกำลังกับตัวเองสักครั้งหนึ่งต้อง ขึ้นพิชิตจุดหมายนี้ให้ได้แต่เอาจริงๆนะตั้งแต่เด็กจนโตพี่ทองไปบ่อยมากตรงเนี้ย นี่ครับขึ้นมาถึงระหว่างทางครึ่งทางเนี่ย ครึ่งทางของภูเขาลูกแรกนะ เราก็จะมีที่พักตรงนี้ครับผม เราสามารถนั่งพักชมวิวต่างๆได้ครับ นี่ระหว่างทางนี้ก็เจอน้องๆนะครับทุกคนเขาขึ้นกันไปถึงละตอนนี้เดินลงกันมาแล้วครับก็อะไรเด้อเลยตัวโนโพซ่าดูเดี๋ยวนอชีนอกว่าเดี๋ยววีเท่าไว้ฮากิลอลิงไว้หรืออะไร วีไว้วีฮากิลอระกันจาน่านก็ว่าเนี่ย จะไว้คลีเคโนบอกแบบปัวเยท่อที่แม่คลีกับเก๋มาเพียงนี่ก็หรอเนี่ยเด้อ ตาบูเนี่ยเนก็ที่ก็ได้นั่นแกเนี่ยแต่ว่านั่นโลโลหรอเองว่าให้ทอดตื่นทันเลยก็ได้เนาะโอ้บุยเนาะอะไรแบบให้ทอดตื่นพี่โอ้บุยก็หรอเกลเลซิต้าเนาะ กว่าก็ยังไม่ใช่ดูสีหน้าพี่ทองตอนนี้เหงื่อแตกหมดแล้วครับผม ขึ้นมาตรงเนี้ยคือมันเป็นจุดที่แบบ เกือบทุกคนเขาจะนักพักตรงนี้นะครับผม คารวะนักพักให้หายเหนื่อยนะทุกคนดู และแล้วพี่ทองเองก็กะว่าจะมานักพักแถวนี้ครับ แต่ก่อนก็อ่ะนี่ครับดูวิวรอบๆที่เราขึ้นมาสักหน่อยครับระยะทางที่เราขึ้นมาครับทุกคน ดูครับเดี๋ยวพี่ทองจะซูมไปให้ดูครับดูครับหมงศาลาที่อยู่ตรงนั้นนะครับผม ระยะทางที่ขึ้นมาเนี่ยอืมไกลพอสมควรแหละครับ นี่ครับธรรมชาติสีเขียวล้วน ก็กันเดี๋ยวให้ทอได้แบบบัดเกลลีคนนี้ตะเกิดดีแล้วเนาะปัวไว้เดี๋ยวป้าเราชดเทิบเลย นี่พี่ทองวานเป้ลงไปที่เรียบร้อยครับทีนี้ก็ ดูวิวรอบๆแถวๆนี้ครับมาดูทะเลหมอกกันอันนี้พี่ทองมาประมาณสิบเอ็ดโมงแล้วนะทุกคน เนี่ยระยะสิบเอ็ดโมงยังมีทะเลหมอกให้เห็นขนาดนี้ก็เดี๋ยวแต่ชีตนาเรบเล่เนี่ยวันกว่าเอาไว้ได้ตักซุยโอดีเนาะคือจ้านะ เนตาเริ่มมึงคือยืดเดินสาลีก็กระเดมเนตาบูแบบเจก็กระเดเฮเนาะ